สวัสดีวันเสาร์ค่ะ วันนี้ดี้มาทำการตัด ออกไปหนึ่ง หนึ่งกาบนะคะ นี่ ตัดออกไปเรียบร้อยแล้ว ใบไหนที่ไม่สำคัญ ใบไหนที่ ที่วิเคราะห์แล้วว่ามันจะทำให้สารอาหารไปสูญเสียเสียเปล่า หมายความว่าถ้ายังคงมีไว้อยู่แล้ว ไม่มีประโยชน์อะเนาะ ถ้า ถ้าเราจะพูดกันตรงๆ เราสามารถตัดออกไปได้เลยนะคะ ตัดออกไปแล้ว สวยเนาะ ไม่รู้ว่าดีมีความรู้สึกว่า มันสวย ไอ ตัวใบมะพร้าวเนี่ย โอเค นี่ค่ะ ตัดออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยที่ ยังคง เหลือกาบไว้เพื่อให้โปรเทคในส่วนของ ตัวลำตัวยอดนะคะ เห็นไหม เห็นไหมเอ่ย เห็นไหม นี่ นี่คือความตั้งใจนะคะ ตั้งใจ ตั้งใจเหลือไว้นะ ไม่ออกหมด นะคะ ชูบ เดี๋ยวหมุนให้ดูนะ ตัวนี้ เพิ่งจะมีเวลาดูนะคะ เลยทำให้ กาบเขา พุ่งสูงเห็นไหมต้นนี้ ตรงนี้ เห็นไหม ซึ่ง ดี้ต้อง เอากาบนี้ออก นี่กาบที่โชว์เนี่ย ก็คือกาบตรงนี้ ที่ยังคงห่อหุ้มยอดเขาไว้เนี่ย เพราะว่า ถ้าไม่ตัดออกปุ๊บยอดก็จะแทงสูงขึ้นไปเรื่อยๆ สูงขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าดี้ไม่ไม่ตัดกาบนี้ออกนะ ยอด ใบที่ ที่จะขึ้นมาใหม่เนี่ย ตรงนี้ ก็แทงสูงขึ้นแน่ๆ นะ เหมือนเช่นตัวนี้ เห็นไหมคะ นะคะ นะ สูง สูง หมุนอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ให้มาเจอที่สวนภควิน โอเค โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ